ครับสวัสดีครับพี่น้องครับช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาชมองุ่นที่ดกและก็เข้ากับภาคอีสานได้อย่างดีนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ ทนร้อนและมีหลายๆแปลงที่ปลูกนะครับประสบผลสำเร็จแต่ว่าแปลงนี้นะครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมาเบิ่งเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูกองุ่น นะครับบ่ได้เปลืองต้นพันธุ์นะครับพี่น้องครับเพิ่นปลูกห่างพอสมควรแต่ว่าความดกนี่อุ้ยครับพี่น้องครับผลผลิต นะครับโพดอีดีครับลูกค้าหรือว่า ทีมงานเขามาไรเพิ่นนี่บ่ได้ขาดนะครับพี่น้องก่อนอื่นเฮามาสวัสดีเพิ่นก่อนอุ๊ยอ้ายไส้กำลังแต่งองุ่นอยู่ครับสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
ครับอ้ายแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสุริยาป้อมสุวรรณครับสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม ครับอ้ายถ้าอยากเขามาเยี่ยมมายามอ้ายนี่จังไดเนาะครับเขามา
อุ้ยครับ
ปักหมุดพิกัดจังไดเนี่ยครับ
พิกัดป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ
ขึ้นเลยแม่นบ่อ้าย
แม่นครับปักหมุด จี พี เอส มาเลยครับ
โอ
ป้อมสุวรรณบ้านสวน
้ ครับอ้ายผมขอเบอร์โทรไว้ในหน้าค่ะพี่น้องเขาอยากเข้ามาเล่นนำ
ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด แปด ครับ
ครับถ้าเกิดอยากปลูกสายพันธุ์นี่ซื้อสายพันธุ์เพิ่นนี่หยังเว้าให้พี่น้องเขาฟังครับ
อันนี้เป็นสายพันธุ์แบ็คโอปอครับ
โอ้โห
เบิ่งจ่อเบิ่งมันมันโดกคักโพด
โอ้ยดกอีดีครับอ้าย
ครับ
บ่แม่นเอามาห้อยไว้เนาะ
บ่ <laughs> บ่ลูกค้ามามื้อนี้เพิ่นว่าโอ้ยว่าเบิ่งอยู่ข้างนอกจังได๋มันคือบ่เห็นมันเข้ามาข้างในจังได๋มันมันก็โดกคักแถวซั่นว่า
โอ้ซ่อนรูปอยู่ข้างใน
ครับกิ่งมันหลายที่นี่ผมก็ว่า มันเลือกเลือกไว้ได้อยู่ดอกตอนแรกอะที่นี่มันออกมันคล้ายๆเป็นจังคือเพิ่นว่าองุ่นไหลแหมมันก็ออกมาเรื่อยเห็นบ่ว่ามันทยอยสุกเด้มันไล่ๆกันมา
ครับ อืม ครับอ้าย โอ้มันไล่เลี่ยไปเรื่อยๆ
ไล่กันมาเลยครับ
โอ้แสดงว่ามีขายนี่ให้พี่น้องเฮาได้มาชมช่วงนี้พฤษภานี่มิถุนาก็อาจสิพ้อในบางส่วนได้นี่เนาะ
มิถุนาก็อาจสิมีบางส่วนครับแต่ว่าพฤษภานี่น่าสิสุกเบิดแล้วล่ะถ้าสิ้นเดือนพฤษภานะ
ครับ
เบิดแล้วล่ะ แต่ว่าพี่น้องเข้ามาช่วงนี้ก็น่าสิได้ได้ตลอดเพราะว่ามื้อนี้ก็เข้ามาหลายเด้
เอาจัง ครับ แม่นบ่อ้าย
ครับได้ทั้งต้นพันธุ์ได้ทั้งเอ่อ หน่วยองุ่นนี่แหละเพราะว่ามันสุกไล่มาจากพุ่นทั้งพุ่นโซนพุ่นนู้นเพิ่นตัดหลายแล้วเด้
ตัดหลายแม่นบ่ครับทั้งนั้น
ตัดมาหลายแล้วเหลือเหลือโซนนี่ที่ว่ามันมันดกคักแล้วทีนี้มันก็ทยอยสุก
โอ้ โอ้มันดกแห้งได้เนาะดกโพดดกโพดอีดี
แม่นครับ
อ้ายครับอยากถามแทนพี่น้องของเฮาเนี่ยถ้าอยากมาเห็นของจริงเลยอยากมาขอคำแนะนำจากอ้ายนี่
โอ้ยมื้อนี้
อ้ายว่างช่วงไหนอ่ะพอพออยู่ให้
อัน
คู่มือบ่
ว่างซุมื้อแหละครับอยู่ซุมื้อ
โอ้อยู่สวนนี่ซุมื้อ
แต่ว่าถ้าเพิ่นมาทางไกลถ้าติดต่อมาก่อนโทรมาก่อนก็ดี
บ่อยากให้พลาด
แม่นครับเพื่อสิบ่พลาดมันจังบ่เสียเวลาเนาะ
เฮามาถามวิธีการปลูกนั่นนู่นนี่นั่นได้เบิดแม่นบ่ครับ
โอ้ยบอกตั้งแต่เริ่มขุดหลุมพุ่นละ
โอ้
<laughs> เอาเอาเลี้ยงต้นจังใดใส่ปุ๋ยสูตรใดจังซี่นะขึ้นข้างแล้วเฮ็ดจังใดเปลี่ยนสูตรปุ๋ยจังใดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่ง
ครับ อืม
จัดกิ่งจังใดประมาณนี้
โอ้เอากันให้ยาวๆไปเลย
แม่นครับเอาคือบางคนเพิ่นก็มาถามเดี๋ยวผมสิถามทีละสเต็ปเพิ่นว่า
โอ
เอ่อถ้าถาม้ยาวหลายเพิ่นก็อาจสิจำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้
ครับเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยจังซี่นะ
โอ้ก็พร้อมสิเป็นเครือข่ายกัน
แม่นครับก็คือว่าเวลานั้นเพิ่นก็โทรมาถามเฮาก็อ่าแนะนำให้เพิ่นเอ่อถ้าโทรมาถามได้คุยกันถ้ามานั่งคุยกันดีๆนี่ก็ได้ความรู้หลายครับ
ครับอ้าย โอ้ นะครับ พี่น้องแนะนำเลย มีเบอร์โทรอ้ายเพิ่นที่เพิ่นให้ไว้ในข้างต้น
แม่นครับ โทรมาเลยครับ
แล้วก็พิกัดเนาะ
ได้ครับ ตามพิกัดเลย
ชัดเจน
ถ้าเข้ามาก็คือพิกัดนี่เลยครับป้อมสุวรรณบ้านสวน
ครับพี่น้องครับได้มาเห็นองุ่นดกๆแนวนี้ได้ถ่ายคลิปลงยังบ่พอนะครับ พี่น้องยังสิได้มาเอาความรู้
เมื่อวานนี่
ครับ
จนหกโมงแลงเนาะ
อืมจนสิมืด
ครับผมกับบ่แม่นดอกก็คือว่าเฮาปิดสวนห้าโมงคือว่าเนาะแต่ว่าผมก็ออกไปซื้อกับข้าวที่นี่เพิ่นมาเพิ่นก็โทรถามว่า
ครับ
อันสวนองุ่นคือบ่มีคนอยู่ครับ <laughs> โอ้ยห้าโมงแลงแล้วครับ อันผมมาซื้อกับข้าวอยู่ก็เลยวางสิสิเข้ามาบ่เข้ามาครับถ่ายอยู่นั่นล่ะผมก็ได้ต้อนรับเพิ่นก็ฮอด
อ๋อ
ฮอดจนค่ำพุ่นล่ะครับ
ฮอดจนค่ำ
ครับก็คุยกันเพิ่นก็ถาม เพิ่นก็มาถ่ายลงถ่ายรูปอยู่นี่ล่ะเพราะเพิ่นสะออนว่ามันดกคัก
ครับ อุ้ยดกอยู่ดีครับอ้ายมันซ่อนอยู่ทางใน
ครับสำหรับสายคอนเทนต์เนี่ยครับ มาเลยนี่
โอ้โฮครับ แล้วชิมได้บ่ครับอ้ายมาอยู่สวน
โอ้ยกินผมบอกว่าชิมเอาเลยนะครับ ให้พี่น้องชิมเอาเลย
อืม
บางคนมักรสชาติเปรี้ยวหวานจังซี่
ครับ โอ้ปลอดภัยหายห่วง
ครับ เบิ่งเลยเปียงแมง <laughs> แมงกินนู่นกิน
นี่ครับแมงกินนูนกินจนมุนเบิดแล้วนะครับ
อืมเอาเอาเอารับประกันเลยว่าเฮาบ่ได้ฉีดยา
พี่น้องครับ
ให้พี่น้องได้ปลอดภัยได้
โอ้ยใบมันเรียบร้อยเบิดแล้วเด้ครับนี่พี่น้องครับ
นะครับ โอ้ผมก็ว่ามันสิสุกให้ผมบ่แมงกินนู่นมันก็หลายคักแต่เพราะว่าจังใดเฮาก็ต้องปล่อยเนาะเพราะว่าเฮาฉีดยาบ่ได้เนาะ
ครับอ้ายโอ้ยไปเบิ่งหม้องมันสุกแหน่นะอ้ายหม้องใดมันสุกบ่ครับพี่น้องว่ามันบ่ทันสุกบ่เข้ามาซั่น
พุ่นโซนพุ่นครับฟังนี่มัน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 ห่างกับสิสุกแล้ว
อืม ครับตัวนี้มันมันดกแฮงเด้ครับพี่น้อง
เออ แต่ว่าคนตัดหลายแล้วเด้
โอ้
แต่ว่าย้อนก็มี
บ่เป็นหยังครับอ้ายอยากให้เบิ่งว่าว่าเพื่อพี่น้องเพิ่นเข้ามาเพิ่นมีความประสงค์ว่าอยากเห็นหน่วยมันก่อนว่าหน่วยมันสุก
เอาสิเด้อ อ่า ถ้าองุ่นถ้าองุ่นเขาสุกเนี่ยขั้วเขาสีสีน้ำตาลลงมา
โอ
มันสิสุกจากข้างบน้ลงข้างล่างเนาะ
ครับอ้าย
สีน้ำตาลแต่ว่าเบิ่งเบิ่งทรงทรงช่อของเขาเนี่ย มันเสมอกันแล้วเนี่ย
ครับ
เอาเด็ดชิมเลย เอาเด็ดชิม พี่น้องว่าถ้าเขาชิมหน่วยล่างมันหวานหน่วยบนก็หวาน
อ้าวแม่นบ่อ้าย
แม่นครับเพราะว่าองุ่นมันสุกจากข้างบนลงข้างล่าง
อ๋อ
แล้ววันนี้ขั้วเขาจะเป็นสีน้ำตาลเด้
ครับอ้าย
ขั้วจะเป็นสีน้ำตาลขั้วที่เขาตัดเนี่ย มันจะเป็นสีน้ำตาลแก่แล้วจากน้อยมันก็สิสุก
อืม ครับ มื้อนั้นผมชิมของอ้ายส่ำนี่มันสุกแล้วเดะ
สุกครับ
มันหวานน่ะ นี่เจ้าของกินเองนะครับเพิ่นปลอดความปลอดภัยต้องมาก่อน
อืม เอาชิมครับสวน ลูกค้าบางคนเพิ่นบอกว่าให้ตัดให้แน่
ครับ
ผมบ่รู้ว่าลูกค้าบางคนมักเปรี้ยวมักหวาน
ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัดไปประมาณเปรี้ยวหวานเนี่ยมันก็อยู่ได้สามสี่มื้อแม่นบ่มันก็เริ่มหวานไปเรื่อยๆอันนี้สำหรับผู้ที่ได้กินหวานในสวนเนี่ยก็คือเอาประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม
ก็ประมาณนี้ดำประมาณนี้เสมอกัน
อ๋อตัวนี้มีการตัดไปค่อนข้างจะหลายแล้วเนาะอ้ายเนาะเพิ่นได้รับแสงบ่ว่างนี่
ครับ แม่นครับฝั่งนี้รับเสียง มันก็เลยสุกเร็วกว่า
อยู่ทิศตะวันออก ครับ
แต่ฝั่งนั้นดกคัก
อืม
มันก็เลยสุกซ่าเนี่ยอย่างน้อยแต่ว่าก็เป็นผลดีว่าเฮาขายได้เรื่อยๆนะ
สุกซ่า ครับผม
ลูกค้าเข้ามาได้เรื่อยเลือกตัดได้เลยจังซี่นะ
โอ
เมื่อ้นั้นเพิ่นตัดไปประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นบ่มักหวาน
ย บางคนเนาะครับอ้ายเนาะบางท่าน
ครับเพิ่นตัดประมาณนี้มีหน่วยเขียวพร้อม
ครับ
เพิ่นก็ซื้อคือเก่าเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นมักกินแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮาการันตีว่ามันมันปลอดภัยปลอดเอ่อปลอดจากยาพวกนี้นะที่เฮาเฮาเฮ็ดมาเฮาฮู้เนาะ
อืม มันปลอดภัย ครับผม ช่วงนี้เราไล่พวกเพลี้ยไฟไล่พวกนี้ได้ได้อิหยังครับ
ผมมีแต่ฉีดน้ำปูนใสครับปูนแดงเฮาเนี่ย
โอ้ เป็นเคล็ดลับในในช่วงที่องุ่นเป็นหน่วยเราบ่สามารถฉีดสารเคมีได้เนาะช่วงนี้
ครับแม่น แม่นครับเฮาเฮาเฮาใส่ของที่มันปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเฮาบ่ฉีด
พอพอบอกสูตรได้อีกอยู่บ่ครับว่าประมาณเท่าใดปริมาณใดที่เราใส่
อ่า ช้อนโต๊ะหนึ่งครับ
ช้อนช้อนซดข้าวซดแกงนี่ครับ
ช้อนกินข้าวเฮาเนี่ยตักปูนครับ แม่นครับเฮาก็มาแช่น้ำประมาณให้มันตกตะกอนก็คือว่าเอาน้ำปูนใส่เนาะประมาณสองชั่วโมงโมงชั่วโมงนึงก็อยู่ได้แล้วครับ
ครับน้ำปูนใสประมาณขวดหนึ่ง
ครับวันนี้
น้ำน้ำสะอาดขวดหนึ่ง
น้ำสะอาดขวดหนึ่ง
แล้วก็ไอ้ปูนนั่นช้อนหนึ่ง
แม่นครับ
แช่ไว้สองชั่วโมง
แช่ไว้บ่ถึงชั่วโมงดอก
บ่ถึงชั่วโมง
แม่นครับเฮากับเขาก็ตกตะกอนเฮากันแตะน้ำใสเขาแม่นบ่
โอ้ผสมน้ำหลายปานใดบัดนี้ครับ
อ่าขวดน้ำน้อยเฮาจากมิลลิลิตรเหรอหกร้อยติ
หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบครับ
แม่นครับหนึ่งขวดนี่แหละ
ครับ
ต่อน้ำสิบถึงยี่สิบลิตร
โอ้ประมาณถังเป้ถ้าขี้คร้านพายหนักก็เอาครึ่งหนึ่ง
ครับ ถ้าอยากได้เข้มข้นเนี่ยก็เอาสิบลิตร
เอาสิบลิตรครึ่งหนึ่ง
เออสิบลิตรเนี่ยมันสิพ่นพอดีเพราะว่าเฮาพ่นใส่หน่วยใส่หยังใต้ใบเขาจังซี่นะพ่นได้
อื
โดนหน่วยโดนหยังเขาก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันปลอดภัยเนาะ
ม โอ้แต่ผู้เฒ่ายังเคี้ยวครับอ้าย
แม่นก็คือว่าเฮาเฮ็ดจังไดพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอ่อมั่นใจอ่ะ
อืม ครับขนมขนมหมู่นั่นมันก็มาจากน้ำปูนทั้งนั้นแหละครับอ้าย
แม่น อัน อันเพิ่นบางคนเพิ่นก็ถามว่าชิมได้เลยบ่ครับโอ้ยกินเลยครับว่าผมพากินผมระวังสิเนาะ
อ๋อ ครับ โอ้นี่เรามาทางนอกนี่แทบบ่เห็นแต่ว่าหมุนเข้าไปทางในนี่มันคือโพดคือเหลือเลยครับ
แม่น โอ้อันนี้มันมันย้อนหลายผมสิได้มัดมัดตึงขึ้นด้วยนะมันหนัก
ครับ มันหนักหน่วยมัน
ช่อแม่ หนักโอ้
โอ้ครับพี่น้องครับ
ต้องมัดขึ้นด้วยนะ
ครับ สายพันธุ์ก็ยังมีพอได้แบ่งปันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับมีครับ
โอ้เดี๋ยวพ่อมาเบิ่งดูแลได้ครับอ้ายเราบ่ได้ปลูกที่ปานใดเด้ครับ พี่น้องนี่ปลูกระยะอะไรก็อ้ายสี่ว่าติ
สี่เมตรครับ
สี่เมตรเป็น
ครับแต่ว่าความกว้างมันก็แค่สามเมตร
แค่สามเมตร
ครับ
เป็นรูปตัวที่เนาะเป็นโครงตัวทีเนี่ยตัวนี้พ่อตัดแล้วครับพี่น้องมันอยู่ทิศตะวันออกถูกตัดไปจนเบิดแล้วปกติมันก็ดกคือกันเบิดน่ะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับครับ โอ้เถีย แม่น มันมันมันสุกมาที่เพิ่นลูกค้าก็ไล่ตัดมาเรื่อยๆ
อืม
อ่าสำหรับลูกค้าเพิ่นอยากได้ช่อที่หวานเพิ่นก็สิเลือกช่อน้อยแน่ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ เอาช่อน้อยมันสิหวานกว่ากันบ่อ้ายหวานก่อน
แม่นครับมันมันมันหวานก่อนเพราะว่ามันทั่วถึงเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าบางคนเพิ่นอยากได้ช่อใหญ่
ครับ
ช่อใหญ่แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเอาไปวางไว้จากสองสามมื้อว่าซั่นนะ
โอ้
ก็คือว่าถ้ามาแล้วอยากได้ช่อใหญ่ก็ต้องตัดประมาณนี้
ครับผมเอาไป
เพราะว่ามันสุกไล่ๆกันไปเรื่อยๆเนาะ
ฝาก พี่น้องเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ฝากผู้อยู่ไกลนี่เอาช่อใหญ่ๆไปไปสุกอยู่กับเฮา
แม่นครับเพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปเป็นของฝากผู้เฒ่าแม่แล้วครับ
เป็นของฝาก อืมมีเมล็ดบ่มีเนาะพันธุ์แบโกปอบ่มีเมล็ด
อ่าถามว่ามีเมล็ดบ่ก็ไล่เมล็ดแล้วล่ะครับ
ครับอ้าย ไร่เมล็ด
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เขาใหญ่คักๆเนี่ยมันสิมีเม็ดเม็ดแต่ว่าเม็ดเม็ดเม็ดใสไหม
เม็ดบ่แข็งนั่นนะอ้ายแม่นบ่
ครับคือคือมันกินบ่สะดุด
โอ้
เอาหยำกินเลย
ครับคลิปนี้แล้วผมว่าอ้ายอิ่มแน่นอน <laughs> กินไปหลายหน่วย
แต่มื้อนี้ลูกค้าเข้ามาผมก็ว่าผมชิมคักแล้วผมชิมให้เพิ่นเบิ่งอ่าบางเที่ยย่านลูกค้าเพิ่นตัวแหม
<laughs> ครับผม
ว่าหวานเฮ้ย
โอ้
หวานหวานว่าซั่นว่าเอ้าผมก็ชิมน้ำเพิ่นแล้ว
โอ
เจ้าจะตัวผมเด้อก็เลยวางสิว่าที่ว่าเกรงใจเฮาเนาะ
้ ครับ ครับผมว่าเพิ่นชิมแล้ว
เข้ามาในสวนบ่ต้องเกรงใจครับคือถ้าหวานถูกใจให้ตัดเลย
ครับผม
เออถ้าบ่หวานก็เอ่อโจไว้ก่อนก็ได้เออจังค่อยมารอบรุ่นก็เลยประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ผมก็ชิมน้ำลูกค้าโอ้ยจนว่าแหดคอหมดแล้วชิมหลายๆ
อืม ครับ เขามาได้บ่ต้องเกรงใจอ้ายเพิ่นเด้อครับมาชิมได้
ครับ บ่ต้องเกรงใจครับกันเองครับบ่มามาเออมาแล้วบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
ครับ
มาถ่ายรูปมาชื่นชมผมก็ดีใจแล้วเออให้กำลังใจกันเนาะคนทำสวนเนาะ
<laughs> ครับ แม่นอยู่ครับอ้ายแล้ว
หลายคนครับที่ว่า
ครับ
เพิ่นเข้ามาเบิ่งอ่ะโอ้ยเพิ่นสะออนอยากมาสอบถามข้อมูลมาครับมาครับผมอยู่นี่ผมให้ความรู้เต็มที่แล้วเท่าที่ผมเรียนมากับอาจารย์ผมนี่แหละ
ครับก็ถือว่าเป็นสวนที่บ่าวศรีการันตีอีกสวนหนึ่งที่ให้ความรู้ค่อนข้างสิดีนะครับ
ครับ
เจาะลึก อยากรู้หยังอยากทราบหยังก็ได้ครับ
บ่บ่ได้ห่วงดอกครับเพราะว่าเพิ่นสอนผมมาจังไดผมก็แบ่งปันจังซั่น
ครับผม
ตอนนี้ผมก็เรียนนำอาจารย์เพิ่นเรื่อยๆก็สอบถามเพิ่นเรื่อยๆว่าปัญหาแต่ละอย่างมันมันเกิดจากจังไดแน่เฮาแก้จังไดเฮาก็มีความรู้จากเพิ่นเฮาก็มาแบ่งปันได้จังซี่นะ
ครับอ้าย
เพราะบางเที่ยเพิ่นอาจสิบ่เห็นปัญหาเนาะคนคนปลูกใหม่เนาะ
แม่นคนปลูกใหม่นี่ย้านไปเบิดคือจั่งผม ผมปลูกก็ยังย้านครับ
แม่นครับว่า
มีความย้าน
องุ่นนี่บ่มีสูตรสำเร็จเด้
ครับ
<laughs> คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อืม
เรียนรู้ไปเรื่อยเฮาเจอปัญหาใดเฮาก็แก้ไปอันนั้นแล้วบัดนี้เฮาเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วเฮาก็มาบอกพี่บอกน้องได้
ครับอ้าย
เออเฮาก็บ่ได้ห่วงว่าเออบางทีเพิ่นบ่ฮู้น่ะมันก็ไปบ่ถูกเด้
อ๋อ ครับ
อืมถ้าบ่มีคนปรึกษาก็ได้เนาะ
โอ้ย แม่นอยู่ดอกครับอ้าย
สวนนี้เนี่ยพอกินเบิดแล้วเนี่ยสวนนี่
นี่แหละครับ พอกินเบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยท่ามกลางไร่อ้อยเด้อนี่ครับ
แต่ว่า
เป็นแปลงเดียวเท่านั้น
โดยโดยโดยส่วนตัวผมสิบ่มักหน่วยใหญ่คัก
บ่อ้าย
แม่นผมสิมักรูปประมาณนี่
มักน้อยๆแน่นๆบ่
แม่นครับแน่นแล้วบัดนี้กินแบบเปาะดีคักเด้
อื
นี่
ม
ผมก็มารีวิวผมก็มา
<laughs> อ้ายเอาสิอิ่มก่อนนะครับพี่น้องครับ
อ่า ผมชิมแม่นไปทุมาผมมองแล้วผมอ่ะ
เหลือแต่สิกินกับข้าวให้เบิ่งเด้อครับ พี่น้องครับ
แม่นผมบ่อยากให้ลูกค้าตัวผมแหม
นี่ๆเพิ่น ครับนี่ เอฟ ซี เพิ่นมาเด็ดจนบางเบิดแล้วครับ
อ่า
<laughs>
ผมก็ว่าเออแล้วแต่พี่น้องแต่ว่าเวลาเพิ่นสิให้เพิ่นชิมให้เพิ่นชิมข้างบนเออแต่ว่าคันชิมข้างล่างมันก็สิแว่งหลายจังซี่เนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังผมก็ไม่ไล่แต่งออกคือเก่าเพื่อความสวยงามเนาะ
อ๋อ <laughs> ครับผม ครับ แต่ว่าก็ชิมข้างบนเนาะ
ให้พี่น้องเพิ่นได้ชิม แม่น
ดีกว่านะครับ
ครับ
พี่น้องครับแต่ชิมได้ครับ พี่น้องครับชิมได้
โอ้พวกนี้แน่นคักแหม
อืม เต็มสงสัยสิแบบว่าแซ่บแรงนะครับสำหรับพวกแน่นๆนะครับ
ครับ แน่น แน่นและกรอบ
ครับ แล้วช่วงนี้เป็นจั่งใดเรื่องของน้ำเรื่องของท่าในการให้นี่ครับ
เอ่อน้ำนี่ คืออากาศมันร้อนแม่นบ่ช่วงนี้
อบอ้าวแรงครับ สี่สิบ
อบอ้าวแห้งที่เฮาต้องโชยน้ำให้เขาอย่างเดียวโชยครับบ่แม่นรดให้เปียกเด้
อุณหภูมิ ร้อนแรง อ๋อ
โชยเพื่อกระจายความเย็นภายในอากาศ
ครับอ้าย
ครับ
โชยนี่คือให้จักนาทีประมาณจักนาทีจึงสิเอิ้น
ก็ประมาณสปริงเกอร์เฮามันเม็ดฝอยเนาะสิบนาทีนี่ก็พอแล้ว
ครับนี่ พี่น้อง
ครับ
นี่เป็นสปริงเกอร์เป็นมินิสปริงเกอร์น้อยๆครับ
แม่น มินิสปริงเกอร์ครับมันเม็ดฝอยกระจาย อ่าคำว่าซุ่มก็ซุ่มในระดับหนึ่งเพื่อ
นี่น้อยเดียว
ก็จังที่บอกไปคลิปที่แล้วแหละว่าถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ให้น้ำเลยเนี่ยถ้าฝนมาล่ะ
ครับ ครับ
ถ้างดโดนแม่นบ่ถ้าฝนมาองุ่นเฮาสิแตกเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ก็ระวังเรื่องพวกน้ำคือกัน
ครับ อ๋อ ถ้าให้หลายก็มีปัญหา ให้น้อยถ้าบ่ให้นี่ก็คือถ้า
แม่นครับ บ่ให้ก็เหี่ยว
ถ้าเจอฝนแตกเลย
แตก
อ๋อ
ประมาณนี้
แม่นฝนบ่ได้ถูกเพิ่นก็แตกติครับอ้าย
ผู้ปัน อ่าบ่บ่ก็คือว่ามันขาสาดเข้าคนเด้
มันบ่ได้ถูกเพิ่น โอ้
เพราะว่าโดมเฮามันแคบเนาะ
ครับ มันก็มีโอกาสสาดเข้ามาถูกรากถูกหยังเพิ่น
มันสาดเข้าคนแม่นครับ อ่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งคือกันสำหรับผู้ที่เฮ็ดโดมกว้างก็บ่น่าจะมีปัญหา
อืม ครับ
อ่าอันนี้โดมเฮาน้อยเด้
โอ้สามเมตร
เวลาฝนตกมันสาดเข้าจังซี่ก็สาดเข้าแม่นบ่
ครับ
ผ้ามุ้งนี่ก็ชะลอฝนได้ระดับหนึ่ง
ครับ ตัวนี้เป็นผ้ามุ้งเด้อครับพี่น้องครับระหว่างรอยต่อโรงเรือนนี่เป็นผ้ามุ้ง
ครับ อืมผ้ามุ้งระวังรอยต่อลงเรือนก็ชะลอน้ำฝนได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถามว่าถ้าฝนตกแห้งน่ะถ้าล้มเนี่ยมันสาดเข้าอยู่แล้ว
ครับ โอ้ เรียบร้อยคือกัน
แม่นครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศนำ
ครับ
เพื่อที่
สู้ดีก็คือให้น้ำเพิ่นอย่างสม่ำเสมอไปนำ
แม่นครับมันจังบ่บ่แตก
อื
เอ่อเคล็ดลับนี่ก็เพิ่นก็บอกต่อๆกันมาเนาะสำหรับอาจารย์เพิ่นก็บอกมา
ม ครับ ครับ
ก็อย่าให้ขาดน้ำโดยตรงเด้อแต่ว่าหลายคนที่เพิ่นบอกว่าผลไม้อีหยังก็สร้างช่วงที่มันสุกเนี่ยต้องงดน้ำมันจังสิหวานแม่นครับแต่ว่าในเมื่อเฮายังให้ปุ๋ยของเขาอยู่แล้วเฮาก็ต้องให้
แม่นบ่อ้าย อ๋อ
อ่า
มันก็มีข้อยกเว้นของมัน
แม่นแม่นครับเฮาให้ปุ๋ยหวานเขาอยู่แล้วจังซี่นะสูตรสิบสาม
ครับ
สิบสาม ยี่สิบเอ็ดมันก็เป็นหวานอยู่แล้วหวานเรื่อยๆจังซี่นะเฮาให้ปุ๋ยมันก็ต้องมีน้ำเนาะ
ครับ อ๋อ ต้องมีน้ำเป็นตัวละลายปุ๋ย
แม่นครับแต่ว่าเฮาก็ให้พอซุ่ม
ครับผม
อืมแล้วก็บัดนี้ก็บ่ให้แฉะจนเกินไปจังซี่แหมเพราะว่าในช่วงองุ่นที่เขาหน่วยตึงกำลังสุกนี่
อืม ครับ
ถ้าอิ่มน้ำหลายมันก็สิแตก
โอ้ เป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าเข้ามาอยู่นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องสิได้ความรู้หลายกว่าอยู่ในคลิปเลย พี่น้องอยากรู้หยังก็ถามได้เบิดเพิ่นว่าครับ
จังมื้อนี้ก็ลูกค้าเพิ่นมาเด้เพิ่นว่าฟังในคลิปก็อีกระดับนึงเออได้ระดับนึงเพราะว่าการการสัมภาษณ์ของผู้เฮ็ดคลิปแม่นบ่การที่เว้าอีหยังเฮาก็เฮาเว้าไปในระดับนึงแต่ว่าลึกๆแล้วถ้ามานั่งคุยกันน่ะสิได้หลายกว่านี้
<chuckles> ครับ ครับผมแม่น ครับ ในใจเจ้าของมีหยังเก็บไว้
อ่า
เก็บเป็นคำถามไว้แล้วก็ขับรถมาอยู่นี่เลย
แม่นครับ บาง บางเทีมันก็เอ่อจำกัดด้วยเวลาเนาะ
ครับ จำกัด
เวลาเขาถ่ายคลิปถ่ายหยังสินะมันอาจสิบอกบ่เบิด
บอกบ่เบิดครับลางเทื่อก็คิดบ่พ้อ
อืม แม่นครับ วันนี้พอแต่มันได้นั่งคุยกันเนี่ยมันสิได้บอกเป็นทีละ step step เด้อบัด
โอ้ย
ปัญหามีหยังแน่อืมปลูกจังใดจังซี่นะ
ครับนี่ของแท้แห้ง
อืม
สำหรับสวนองุ่นป้อมสุวรรณพิมพ์ใน Google Map ได้นะครับสิเข้ามานี่ได้
ป้อมสุวรรณบ้านสวนนะ
ป้อมสุวรรณบ้านสวนนะครับ พี่น้องครับ
แถวอำเภอหนองหงส์นี่ ผมว่าก็ฮู้เบิดละแวกใกล้เคียงลำไปมาด
อืม
อ่าห้วยแถลงนะครับ
ครับ
ก็มายันนางรองละหานซ้ายมานี่เบิดครับ
อืมเข้ามาได้ครับพี่น้องบ่ไกลเนาะ
แต่ว่า ครับ มันบ่ไกลครับ แล้ววันนี้บางคนเพิ่นก็ตั้งใจมาโลดเด้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าบ้านเฮามันคือเฮ็ด
เนาะ
มีองุ่นเพิ่นว่า
เฮ็ดจังได๋องุ่นนี่ก็อยากฮู้
วันนี้ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่บ่เสีย
ครับ
เออบ่เสียแล้ววันนี้ว่ามันมีแท้ติองุ่นบัดนี้เพิ่นให้ถ่ายรูปไปให้กันเบิ่งเด้ จนเพิ่นได้มาเอง เพิ่นเห็นรูป
โอ้บ่ธรรมดา
เพิ่นเห็นในคลิปในหยังน่ะ
ครับเพิ่นก็เลยเข้ามาเบิ่ง
แม่นครับเพิ่นก็เข้ามาเองเด้
โอ้เดี๋ยวนี้เข้ามาได้บ่ต้องเกรงใจอ้ายสุริยาครับพี่น้อง
มาเลยครับมา
เข้ามาหม่องเดียวครบจบมีสวนมากมายอยู่ในนี่
ผู้มาหาผมเพิ่นก็ สอผมอย่างเดียวเลยเออมานั่งสอก็ได้เออเพราะว่าโซนหนึงก็อ่าลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาเลือกเนาะเออเฮาก็นั่งคุยกันรายละเอียดแล้วก็พาเขามาเบิ่งในโดมนี่พร้อมแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันสิต่ำแน่จักหน่อยครับต่ำอยู่
ครับผม อืม
อ่าหนึ่งแหละ รอบนี้ที่ต่ำเนี่ยก็คือว่ามันหนักหน่วย
ครับ
ลวดมันก็ยืดยานเพราะว่าถ้าตัดแต่งกิ่งรอบนี้เสร็จแล้วเบิดเนี่ยผมสิตึงลวดใหม่
อ๋อ
อืมอาจสิตึงลวดใหม่จักหน่อย
ครับให้มันตึงขึ้นกว่านี้
แม่นให้มันตึงกว่านี้จักหน่อย
แต่ว่าก็ถ้าเปรียบความว่าการทำความอันนี้ง่ายๆเนาะ
ครับ
เฮาขึ้นมาตัดแต่งผมว่าง่ายเด้
ผมผมเฮ็ดงานง่ายสำหรับเจ้าของสวนเนาะ
ครับ
เอ่อผู้อื่นมาเพิ่นก็ว่ามันอาจสิต่ำคนสูงก็แล้วแต่
ถ้าเป็นบาวสีก็ว่ามันต่ำ
ครับถ้าผู้สูงไปเพิ่นก็อยากเฮ็ดสูงกว่านี้ก็เฮ็ดได้ครับ
แต่ว่า เอาเอาเอาซ้ำเฮาเนาะ
เอาเอาเอาสะดวกเฮาว่า
เอาสะดวกเฮาในการ
ทำงานของเฮา
มากกว่าเนาะครับ
บางคนเพิ่นก็ใส่เก้าอี้เตี้ยแม่นบ่
ครับ
เอ่อตัวเอน้อยขึ้นไปซอยลูกซอยหยังสินะตัดแต่งกิ่งแต่ว่าเวลาเฮาขึ้นขึ้นลงลงล่ะ มันก็เมื่อย
มันก็เมื่อย
แม่นบ่ล่ะสู่เฮาแบบยืนพอดีบ่ได้
แม่นครับ
อ่าแล้วแล้วแต่พี่น้องเด้อเออพี่น้องมักสไตล์ใดแบบใดก็จัดได้ครับ จัดทรงได้เบิดองุ่น
ก้มเอาพี่น้องมันจัง
แม่น
ถ่ายรูปง่าย
นั่งถ่ายรูปเอา
นั่งถ่ายรูปเอาครับเต็มไปเบิดครับพี่น้องนี่ของแท้อีหลีสวนองุ่นป้อมสุวรรณน่ะอย่าลืม
มาเด้อพี่น้องมาอุดหนุนติ
โทรเข้ามา ครับมาชิม
มาชิมมาตัดในสวนสดๆครับ
มาชิมได้ อ้าว
โอ้
ครับพี่น้องครับบ้านนี้แวะมาหาอ้ายชายเพิ่นมื้อนี้มาประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นเพราะว่าเป็นของแท้แล้วก็เป็นผู้อาจารย์ผู้หนึงพุ่นล่ะครับที่ให้ความรู้ได้
อ่า เอ่อพี่น้องมามันก็ม่วนเด้
ม่วนครับอ้าย
ม่วนครับเพิ่นมาหาเฮาก็ม่วนเป็นกันเองเลยครับ
ครับโอ้
อืมบ่ต้องเกรงใจ
ได้มาห็นบรรยากาศ
อืมคุยกันได้ถามกันได้เบิด
จัดไปแบบเต็มๆเลยอ้าวมื้อนี้ได้คลิปบักยาวเลยครับมื้อนี้พี่น้อง
ครับ พี่น้องเบิ่งให้จบเด้อ
เบิ่งให้จบเด้อบัด
<laughs> ท่านสิได้ความรู้ติ
ครับ จังสิได้ความรู้ จังใดก็เข้ามา
ถ้าอยากเด่นเนียนก็มาที่สวน
ครับ
ประมาณนี้
ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ละแวกบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีเกษนี่ก็แวะขึ้นมานี่ได้
ครับ
บ่ต้องไปไกลนะครับ พี่น้องก็สามารถมาเอาความรู้จากนี่ได้ เป็นแหล่งความรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีการันตีครับพี่น้องครับ อ้าว อ้ายชายเฮาบัดนี้ มื้อนี้คือสมมาพาควรกับเวลานะครับ ขอบพระคุณอ้ายสุริยาได้หลาย เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัปเดตใหม่ครับผม
ได้ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ